รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในยามที่เศรษฐกิจดีก็ยังมีคนล้มละลาย และในยามที่เศรษฐกิจเลวร้าย ก็ยังมีคนกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีวันนี้ จะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับ เด็ก ก็ต้องถือว่าเด็กนะครับใน ในอดีตที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วเขามีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ว่าอยากจะเป็นอัยการแล้วก็ในอดีตนั้นเนี่ย ชาวบ้าน พอบอกอัยการปั๊บเขาจะได้ยินเขาจะมีความรู้สึกว่าน่าเกรงขามมากนะครับเพราะว่าการสื่อสารนั้นมันยังมีจำกัด แต่พอโลกแห่งการสื่อสารที่ใครๆก็สื่อสารกันที่ไหนได้จริงๆแล้วอัยการก็ใกล้ชิดกับประชาชน ก็เป็นผู้ที่ช่วยเหลือคอยช่วยเหลือกับประชาชนเป็นมิตรประชาชนนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษเพราะว่า ไม่ง่ายที่จะได้เป็นอัยการ ไม่ง่ายนักแต่ถ้าใครสอบได้ก็ถือว่าเก่ง นะครับที่สอบไม่ได้ก็ยังเก่งอยู่แต่พยายามกันแล้วกันนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอัยการวนาทิพย์อธิคมานนท์ถือว่าอายุยังน้อยอยู่ขอต้อนรับท่านอัยการวนาทิพย์ชื่อเล่นชื่อฟ้านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณรอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณนะครับวันนี้
ค่ะ
รู้สึกว่า วันก่อน เคยผ่านผ่านตามาในท่านผู้ชมมาครั้งนึงแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เป็นนางเอกในมิวสิกวิดีโอ
ใช่ค่ะ เพลงนิติกรกองห้าค่ะ
นิติกรกองห้า
ค่ะ
ปกติเป็นคนจังหวัดไหนครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นชาวอำเภอขนอมค่ะ
อำเภอขนอม
ค่ะ
นครศรีธรรมราชหน้าตาแบบนี้นะนครศรีธรรมราช
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ามีอะไรอีกแรงกับพี่น้องเจ้านครเจอเลยครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกียรติแก่ตัวนุ้ยเองนะคะและที่ได้มาออกรายการและได้ให้สัมภาษณ์กับคุณดอนนะคะซึ่งเป็นพิธีกรดังค่ะก็ขอขอบคุณคุณดอนนะคะและก็ท่านผู้ชมทางบ้านมากๆนะคะที่ติดตามและก็นุ้ยดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่ได้เป็นตัวแทนชาวนครศรีธรรมราชมาทำงานรับใช้พี่น้องในฐานะข้าราชการอัยการค่ะ
อ๋อแหมฟังแล้ว สำเนียงนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆเมื่อสักครู่ที่เกริ่นเนี่ยนะบอกว่าตั้งแต่เป็นเด็กเลยคือจริงๆเด็กโดยทั่วไปก็ยังไม่น่าที่จะคิดมาโฟกัสว่าฉันจะต้องเป็นอัยการนะแต่เรื่องนี้น่าสนใจมากแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามความเป็นมาก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่คาดหวังว่าจะให้เป็นอะไรเมื่อก่อนเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ จริงๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะไม่เคยได้คาดหวังอะไรกับเรานะคะเพราะว่าเราคือคุณพ่อคุณแม่เปิดโอกาสให้เราอยากจะทำอาชีพอะไรก็ได้ตามที่เราใฝ่ฝันค่ะ
อืม ครับ
ไม่ได้กดดันอะไรกับเราเลยค่ะใช่ค่ะ
อะไรก็ได้ ก็แล้วแต่นะ
ใช่ค่ะ
แต่หน้าที่คือพ่อแม่ส่งเสีย
ใช่ค่ะ
โอเคอนุบาลประถมมัธยมที่ไหนครับเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันที่ตัวเองเคยเรียนมา
คืออนุบาลนะคะฟ้าก็เรียนที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะเอ่อเรียนที่โรงเรียนชุมชนบ้านบางโหนดนะคะต่อมาเนี่ยค่ะก็ได้ย้ายไปเรียนต่อที่โรงเรียนขนอมพิทยาค่ะซึ่งอยู่ในอำเภอขนอมเหมือนกันนะคะแล้วก็ชั้นมัธยมต้นเนี่ยค่ะสำเร็จการศึกษาที่ระดับมัธยมต้นนะคะที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชค่ะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะก็ได้ย้ายมาศึกษาต่อระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนทิวไผ่งามอยู่ฝั่งธนที่กรุงเทพมหานครค่ะ
อ๋อ ทิวไผ่งาม
ใช่ค่ะ
มาเป็นเด็กบางกอกในตอนมัธยมปลาย
ใช่ค่ะอยู่โรงเรียนประจำค่ะ
อ๋ออยู่โรงเรียนประจำ
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนต่อปริญญาตรีที่ไหน
ปริญญาตรีนะคะฟ้าได้รับทุนการศึกษา ชื่อว่าทุนศรีทศวรรษนะคะซึ่งมอบให้โดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือเอ
เอแบค
แบค ใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งทุนที่มอบให้แก่โรงเรียนทิวไผ่งามนะคะเนื่องจาก มอบให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีและฟ้าก็
อ่า
ทำการขอทุนเนื่องจากเราเห็นว่าโรงเรียนมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเนี่ยค่ะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงไม่ว่าทางด้านวิชาการและทางด้านภาษาอังกฤษและก็เราก็
อืม อ่า
plan ไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราอยากไปศึกษาต่อต่างประเทศ
อ๋อ
ค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะขอทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและก็ได้รับทุนการศึกษาเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีนะคะ
อืม เอ่อเรียนจบ เอ แบค แล้วเนี่ยทำงานครั้งแรกเลยที่ไหน
เอ่อ หลังจากเรียนจบที่ เอ แบค แล้วนะคะก็ได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศก่อนค่ะคุณดอน
อ๋อไปต่างประเทศเลย
เอ่อเรียนเนติบัณฑิตไปก่อนสามขาค่ะแล้วก็ไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ
อ๋อ ครับจบเนติบัณฑิตแล้ว
ค่ะ
เนติบัณฑิตปกติเขาจะเรียนกันประมาณสองปี
จริงๆหลักสูตรปีเดียวก็จบนะคะแต่ว่าของของฟ้าเนี่ยคือเก็บสามตัวแรกไว้ก่อนแล้วก็ไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้วก็กลับมาสอบขาแพ่งทีหลังค่ะแล้วก็สอบไล่เนติบัณฑิตได้ลำดับที่สี่สิบหกค่ะ
อ่าปีเดียวก็จบ อ๋อ อ๋อ อ๋อเรียบร้อยแล้วเป็นเนติบัณฑิต
ใช่ค่ะ
นะครับ น่าสนใจที่ว่ามีการวางแผนมาตั้งแต่ต้นเลยที่บอกว่าอยากเป็นอัยการเนี่ยตั้งใจจะเป็นอัยการนั้นตั้งแต่วัยไหน
เอ่อในช่วงมัธยมปลายนะคะจริงๆเกิดจากการที่เอ่อหนูเนี่ยค่ะได้เติบโตมากับคุณลุงนะคะซึ่งคุณลุงฟ้าเนี่ยรับราชการตำรวจนะคุณลุงเนี่ยค่ะเลี้ยงเรามาเราก็ได้ซึมซับการทำงานของคุณลุงใช่ไหมคะเนื่องจากคุณลุงฟ้าเนี่ยค่ะมีเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรนะแล้วก็
อ๋อ อ่า อืม อ่า
ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานรับใช้ประชาชน
อืม ครับ
ใช่ไหมคะคุณดอนตอนเด็กๆเนี่ยคุณลุงเคยถามฟ้าครั้งหนึ่งว่ารู้ไหมว่าคำว่าข้าราชการมาจาก
อืม
อะไรคำว่าข้าราชการเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมาจากรากศัพท์คำว่า ข้าข้านี่ก็คือขี้ข้าขี้ข้าก็คือผู้ที่รับใช้ใช่ไหมคะราษฎรเนี่ยหมายถึงประชาชนดังนั้นคำว่าข้าราชการเนี่ยค่ะหมายถึงว่า ผู้รับใช้ประชาชน
อืม
เมื่อเราเป็นข้าราชการเนี่ยประชาชนเป็นนายของเราเนื่องจากประชาชนเนี่ยค่ะเสียสละในการทำงานและนำภาษีเนี่ยมาจ่ายเป็นเงินเดือนให้กับเรา
อืม
ถือว่าเขาเนี่ยเป็นนายของเราเราจะยกตนให้เหนือประชาชนนั้นไม่ได้
อืม
ค่ะซึ่งฟ้าก็ได้นำคำสอนของท่านเนี่ยค่ะมาปรับใช้เพราะว่าข้าราชการจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็คือผู้ที่ทำงานรับใช้ประชาชนมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและช่วยแก้ปัญหาทางกฎหมายให้กับประชาชนค่ะ
อืม อันนั้นช่วงมัธยมต้นใช่ไหมที่คุณลุงสอน
ใช่ค่ะแล้วค่ะ
แสดงอ่าแสดงว่าถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ จะพูดอะไรให้เด็กเนี่ยซึมซับแล้วก็ฝังใจปลูกฝังให้ดีๆช่วงมัธยมต้นกำลังดี
ค่ะ อืม ค่ะจริงๆแล้วเอ่อฟ้าคิดว่าการที่เราจะยึดเอาคำสอนอะไรเป็นสรณะหากที่หากคำสอนนั้นน่ะคิดเราคิดว่ามันโดนใจเราและคิดว่าเป็นข้อเท็จจริงเป็นสัจธรรมของชีวิตหรือว่าสัจธรรมในการนำไปปรับใช้ในอาชีพไม่ว่าคำสอนไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนหรือว่าไม่ว่าสอนเมื่อไหร่อันนี้ก็
อ่า อืม
เราสามารถนำมายึดเป็นสรณะได้เสมอค่ะ
ครับ ก็คือตอนนี้ถ้าคุณลุงดูอยู่คุณลุงก็ภูมิใจ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณลุงก็ภูมิใจ ไปอยู่อังกฤษกี่ปีครับ
ค่ะ ไปอยู่อังกฤษทั้งหมดสามปีค่ะ
สามปีเห็นว่าเรียนปริญญาโทสองใบ
อืม ใช่ค่ะ
มันจบสาขาอะไรบ้างครับ
ค่ะใบแรกนะคะฟ้าก็เรียนที่มหาวิทยาลัยบริสตอลนะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเอ่อที่มี law school หรือว่าเอ่อ
โรงเรียนกฎหมาย
โรงเรียนทางด้านกฎหมายนะคะที่เป็นอันดับ
อือฮึ
top ของอังกฤษนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเรียนกฎหมายพาณิชย์นะคะ
อ่า
ระหว่างที่ทำงานเอ่อระหว่างที่เรียนเนี่ยค่ะเราก็ทำงานไปด้วยนะคะทำงานเป็นเอ่อพนักงานเสิร์ฟเนื่องจากฟ้ามีความคิดว่าค่าเงินของไทยกับอังกฤษเนี่ยตอนนั้นต่างกันมากค่ะประมาณ
อืม อืม
ห้าสิบกว่าบาทนะคะซึ่งเราจะใช้
หนึ่งปอนด์นี่ห้าสิบกว่าบาท
ใช่ค่ะตอนนั้นนะคะซึ่งเราจะใช้เงินทีเราก็รู้สึกเสียดายเงินมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากรบกวนพ่อแม่นะคะ
อ่า อ่า
ดังนั้นเนี่ยค่ากินอยู่อะไรฟ้าจะเป็นคนที่ทำงานและนำเงินส่วนนี้ค่ะ
อ่า
มาช่วยกับเอ่อมาช่วย support ตัวเองนะคะ
อ่า
ค่ะเอ่อได้ทำงานนะคะตอนที่เรียนที่มหาวิทยาลัยบริสตอลนะคะฟ้าก็ได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์มหาวิทยาลัยนะคะก็
ได้ทำงานที่นั่นนะ อืม
เอ่อถ่ายรูปโปรโมทมหาวิทยาลัยนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ได้รับเลือกเป็น
อืม
Student Advisor หรือที่ปรึกษา
อ่า
เอ่อของมหาวิทยาลัยให้กับนักศึกษาที่ได้รับการตอบรับหรือว่า
อืม
offer เนี่ยให้เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยบริสตอลนะคะ
อ่า
เราก็จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษานักเรียนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ เกี่ยวกับทุนการศึกษาสังคม การทำงาน
อ่า
หรือว่าเพื่อนอะไรเป็นต้นนะคะ แล้วแต่ว่าเขาอยากจะสอบถามอะไรเรานะคะ
อ๋อ ก็แสดงว่าได้สัมผัสกับนักศึกษาเยอะ
ใช่ค่ะ ทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ คุณดอน
So you are facing with so many students around the world while you are studying there,
Yes. อ่าค่ะ
and you have uh, many friends around the world,
Yeah. Yes.
and maybe this uh, tape or tele- this this T V they may see someday.
Okay ค่ะ Yes.
What would you like to say to them?
Hello, my friend. Um, now I'm a public prosecutor in Thailand. I play a big role in promoting justice to the society. If you would like to come visit me in Thailand, you are very welcome, and I will give you very warm welcome too.
Uh,
I'm looking forward to see you again someday. Thank you.
so they can be proud if they know what you are doing now,
ค่ะ ค่ะ
right? ก็ในจุดนี้เพื่อนๆก็แน่นอนพอเพื่อนรู้ว่าโอ้เพื่อนของเราเป็นอัยการนะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ค่ะ
ตอนนี้กลับเมืองไทยแล้ว
ค่ะ
พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยมาเรียนต่อเนจนจบ
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วก็ทำงานที่
ค่ะ
Price Waterhouse
ใช่ค่ะ
นะครับ บริษัทใหญ่มากเมื่อก่อนโฆษณาในหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่
ใช่ค่ะเป็นบริษัทระดับโลกค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่า แล้ว มีแรงจูงใจอะไรตรงไหนที่ไปลงรับเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่น
เอ่อเนื่องจากฟ้าเนี่ยค่ะมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนรุ่นใหม่นะคะคุณดอน
ครับ
เนื่องจากฟ้าคิดว่าการที่เราเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นข้าราชการเนี่ยค่ะเราจะมีบทบาทหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมสู่สังคมนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ฟ้าก็รู้สึกว่าการเป็นนักการเมืองเนี่ยค่ะเราเป็นบุคคลระดับแนวหน้า เราสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่ และเนื่องจากฟ้าเนี่ยค่ะได้มีโอกาสไปศึกษาต่อในต่างประเทศ และก็รวมถึงในประเทศไทยด้วยทำให้เราอ่ะมีสามารถ มีโลกทัศน์แล้วก็มองโลกในมุมที่กว้างมากขึ้น เนื่องจากเราได้ไปใช้ประสบการณ์การการเรียนรู้ต่างประเทศได้รู้จักนิสัยใจคอของคนต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ฟ้าก็เลยคิดว่าถ้าฟ้าได้กลับมารับใช้ประชาชน หรือว่าได้ทำงานที่เรารักและก็ยึดมั่น เนื่องจากฟ้าเป็นคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ส่วนนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะตอนนั้นนะคะฟ้าเอ่อเมื่อพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะก็ตอนนั้นมีอายุประมาณ
อืม
ยี่สิบเจ็ด ปี
อืม
ก็ได้รับโอกาสจากพณท่านสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งมีความใกล้ชิดกับครอบครัวนะคะ
อืม
ให้ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เชื่อไหมคะคุณดอนว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม
เราทำงานที่บริษัท Pricewaterhouse ซึ่งเป็นบริษัทที่เชื่อว่าเป็นบริษัทในที่เป็นความใฝ่ฝันของ
อ่า
หลายๆคนทั่วโลกนะคะที่อยากทำงานกับบริษัท
อ่า ครับ
Price Waterhouse ซึ่งรู้สึกว่าตอนนั้นก็เราก็มีใจรักแล้วก็สนุกกับงานที่เราทำอยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากฟ้าเนี่ยยึดมั่นในอุดมการณ์ที่ฟ้ากล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ
อืม อืม
จึงตัดสินใจที่จะลาออกจากบริษัท Price Waterhouse แล้วก็ลงลงรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
โอเคที่จริงเงินเดือนก็เยอะนะครับทำงานบริษัทนี้เข้าใจพอจะมองอะไรออกนะครับแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันในภาคสองช่วงสองนะครับท่านผู้ชมครับฟังแล้วก็เพลินนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจเป็นการใส่วิสัยทัศน์ให้กับน้องๆเด็กรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็เป็นการเพิ่มเติมข้อมูลให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อจะได้นำมาปฏิปต่อกันได้ ตอนต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ในยามที่เศรษฐกิจดีก็ยังมีคนล้มละลาย และในยามที่เศรษฐกิจเลวร้าย ก็ยังมีคนกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ
เทปโก้ สุดยอดปั๊มน้ำบ้าน เรือนปั๊มเป็นโลหะบรอนซ์และบรัสไม่เกิดสนิม ทนทานนานปีมากกว่า มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกว่า ประหยัดไฟมากกว่า รับประกันมอเตอร์นาน สิบ ปี ภายใต้เงื่อนไขการใช้งานปกติ เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้านอัตโนมัติ ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ รุ่น ที ซี สามห้าศูนย์ ราคา แปดพันเก้าร้อย บาท รับฟรี ตู้เย็นขนาด สี่สิบเจ็ด ลิตร มูลค่า สามพัน บาท เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
วันนี้นะครับผมตั้งใจเลยจะสร้างโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาคนได้แล้วจะต้องสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยคนไทยด้วยตัวเอง เลยสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เป็น โรงพยาบาลเพื่อการรักษาและสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบังวันนี้ขอเชิญทุกท่านบริจาค
ครับ
ให้โรงพยาบาลเพื่อคนไทยไว้ดูแลท่านนะครับ
พบกับเรื่องราวดีๆ จากบุคคลหลากหลาย ได้ข้อคิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างเกิดคุณค่า ที่ททบห้า รายการนัดพบคนดี
บริษัท Art Create จำกัด บริการออกแบบโลโก้ อัตลักษณ์แบรนด์ องค์กร โดยนักออกแบบรางวัลระดับโลก ภัทรพลเรืองเสน สร้างงานศิลป์แห่งจินตนาการ ด้วยจิตวิญญาณนักออกแบบครบวงจร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า
พบกับเรื่องราวดีๆ จากบุคคลหลากหลาย ได้ข้อคิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างเกิดคุณค่า ที่ททบห้า รายการนัดพบคนดี
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับท่านอัยการวนาทิพย์อธิคมานนท์หรือว่าอัยการฟ้านะครับอายุยังไม่ถึงสามสิบนะฮะแต่ว่าเรียนเก่งมากเป็นเด็กนักเรียนเรียนดีแล้วก็ได้ทุนนะครับจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า เอ แบค นะครับและหลังจากนั้นก็ได้ทุนอีกนะครับไปเรียนต่างประเทศจบปริญญาโททั้งสองใบที่ประเทศอังกฤษใช้ชีวิตก็ยังเกิดคุณค่านะครับแล้วก็ ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเห็นความสำคัญของการบริการสังคม
อืม
นะครับนักธุรกิจเนี่ยต้องเป็นเรียกว่า social entrepreneur หรือว่าเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคม
ค่ะ
แต่เมื่อท่านอัยการเรียนจบที่อังกฤษแล้วแทนที่จะอยู่ต่อที่นั่น กลับมาเมืองไทยยังมีอุดมการณ์ต่างๆมากมายแล้วก็ได้สมัครสสเมื่อสักครู่นั้นยังไม่ได้ถามเลยว่าได้กี่คะแนนตกลงว่าได้กี่คะแนนครับท่าน
เอ่อประมาณ สามพัน กว่าคะแนนค่ะซึ่ง
ทำก็ยังโอเค
ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆนะคะส่วนที่ฟ้าอยู่ไม่ได้เป็นอำเภอที่มีประชาชนมากค่ะก็ถือว่าได้คะแนนเป็นอันดับต้นๆนะคะของผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตเดียวกันค่ะ
อ่า ครับ อ่า ครับ ก็ ต่อเนติบัณฑิตก็จบแล้วแล้วไปลงรับเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต่างจังหวัดถ้าเป็น คนที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นนักกฎหมายเป็นเนติบัณฑิตชาวบ้านก็พึ่งได้ได้ สามพันก็
ค่ะ
ถ้าต่อไปนี่น่าจะได้เยอะกว่า
ก็ถือว่าเยอะค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะที่กลับมาแล้วก็รู้สึกว่ามีเวลาหาเสียงประมาณแค่เดือนเดียวเองค่ะคุณดอน แล้วก็เราก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่
ครับ ครับ
ที่ที่เพิ่งจบใหม่ค่ะ ซึ่งคะแนนรวมซึ่งคนที่ได้เยอะที่สุดก็ได้ประมาณหลักหมื่นนะคะ เพราะว่าเขตฟ้าไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้นค่ะ
อ่า อ่า อ่าเอาละทีนี้ อ่าเมื่อมาสอบเป็นอัยการเดี๋ยวถามนิดนึงว่าอัยการเนี่ยมีการบอกว่ามีการสอบสนามใหญ่
ค่ะ ค่ะ
สนามเล็กสนามจิ๋ว
ค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นยังไงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจหน่อย
อ่าค่ะก็คือหลักการง่ายๆนะคะหลังจากที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วนะคะคุณดอนเราก็จำเป็นที่จะต้องสอบใบอบรมใบวิชาการว่าความนะคะแล้วก็สำเร็จการศึกษาระดับเนติบัณฑิตแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกสอบได้สามสนามนะคะ อัยการหรือผู้พิพากษาก็ได้นะคะสนามแรกเนี่ยคือสนามใหญ่คือผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยก็จะมีสิทธิ์สอบนะคะสนามนี้ต่อไปก็เป็นสนามเล็กนะคะซึ่ง ผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทในประเทศไทยเนี่ยค่ะสามารถที่จะสอบได้โดยมีหลักสูตรการศึกษา ประมาณสองปีนะคะต่อไปนะคะก็เป็นสนามจิ๋วนะคะสนามที่นักศึกษาที่จบนอก จำนวนหลักสูตรสองปีอาจจะเป็นสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทใบเดียวหรือว่าสองใบก็ได้ก็มีสิทธิสอบสนามนี้ค่ะ
ครับอันนี้คือเขาเรียกว่าสนามจิ๋ว
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสอบตอนนั้นสอบกี่คนนะครับที่ได้เป็นอัยการ
รุ่นฟ้าประมาณสามร้อยกว่าคนค่ะ
สามร้อยเนี่ยเขารับกี่คนครับ
เอ่อร้อยสิบเจ็ด
ถึงเกณฑ์
ร้อยสิบเจ็ดคนค่ะ
ร้อยสิบเจ็ดคน
ค่ะ
ได้คะแนนเท่าไหร่ครับตอนนั้น
เอ่ออันคะแนนนี้จำไม่ได้ค่ะแต่ได้ลำดับที่ยี่สิบสามค่ะ
จำไม่ได้นะ อ๋อก็ถือว่าเก่ง อัยการน่าจะร้อยเกือบสองร้อยอ่ะ
ค่ะ
<laughs> นะไม่เป็นไรตรงนั้นถือว่าเก่งมากนะครับแล้วก็แสดงความยินดีด้วยแสดงว่าได้ทำอาชีพตามฝันจริงๆแล้วแล้วไม่ไม่คิดจะกลับไปลงเลือกตั้งใหม่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ต้องดูในอนาคตค่ะ
แล้วแต่สถานการณ์
ใช่ค่ะเพราะว่าการเป็นอัยการเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเล่นการเมืองไปพร้อมกันได้ค่ะ
อ่าเป็นอัยการผู้ช่วยครั้งแรกเนี่ยลงพื้นที่ไหนครับจังหวัดไหน
จังหวัดคือทุกคนนะคะคุณดอนหลังจากที่สอบติดอัยการแล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการอบรมภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่รัชดาสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
อ่านานไหมครับอบรมนานไหม
หนึ่งปีค่ะหลักสูตร
อบรมหนึ่งปี
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเดินไปเดินมาอยู่ที่นั่นใส่สูทดำๆเสื้อขาวห้อยสายสีส้ม
<laughs> ของฟ้าโชคดีนะคะคุณดอนเพราะว่าฟ้าได้มีโอกาสไปฝึกงานที่สำนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่นค่ะค่ะ
อ๋ออยู่ขอนแก่น
ซึ่งสี่เดือนค่ะ
เป็นอัยการมาฝึกงานอยู่มาอบรมอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วไปอยู่ต่างจังหวัด ตอนนี้ปัญหาใหญ่มากๆเลย
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับคดีแล้วก็ต้องผ่านมืออัยการด้วยคดีอาญาที่เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กเยาวชนตอนนี้เขาพูดกัน ไม่ว่าเขาหรือเราแหละ
ค่ะ
ยาเสพติดเนี่ยสถิติเนี่ยเป็นคดีที่สูงที่สุดเนี่ย อันนี้จริงเท็จแค่ไหนอย่างไรครับ
อ๋อค่ะจริงๆคดียาเสพติดเนี่ยค่ะก็เป็นคดีหลักๆของทุกสำนักงานอยู่แล้วนะคะเชื่อไหมคะคุณดอนว่าสำนวนที่ฟ้าไปทำมาเนี่ยยาเสพติดตอนนี้นะคะเคยเจอสำนวนที่ราคาแค่ยี่สิบบาทค่ะคุณดอน
อ่า อืม
อ๋อแล้วก็เนื่องจากราคาใช่เม็ดละยี่สิบบาทค่ะซึ่งตกใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมมันถูกจังก็เลยเราก็จะเห็นว่าข่าวการการที่เกิดอาชญากรรมจากผู้ที่เสพยาเสพติดหรือว่าคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยค่ะมีปริมาณเยอะขึ้นมากๆนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกวันเลยก็เรียกว่าได้ค่ะ
ยี่สิบบาทนี่นะ อืม เห็นคดีบางคดีเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะในปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ดีด้วย
ค่ะ
นะครับยากลำบากด้วย
อืม
แล้วพอเราเจอคดีบางอย่างเนี่ยเรารู้เลยว่า ในคดีบางประเภทเนี่ยชาวบ้านไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ค่ะ
เรียกว่าง่ายง่ายว่าเจอเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีเนี่ยยัดยาง่ายพวกนี้พอเราเห็นปั๊บเห็นสำนวนอะไรต่างๆนี้จะ
ค่ะ
อัยการจะมองออกไหมว่าคดีนี้มันมันมีอะไรที่ผิดสังเกตผิดปกติ
เอ่อคดีคุณคุณดอนหมายถึงว่าการ ตกแต่งสำนวนของ
ใช่ใช่ของพนักงานสอบสวนเวลาส่งมาให้อัยการเนี่ย
พนักงานตำรวจเหรอคะ เอ่ออันนี้จริงๆแล้วนะคะคือการตัดสินใจว่าเราจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องเนี่ยค่ะมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวน
อ่า
ค่ะซึ่งเอ่อบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าสำนวนนั้นมาแบบหละหลวมซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ตามปกติวิสัยที่เราเจอนะคะเราก็จะสามารถที่จะเห็นได้ว่าเออหลักฐานส่วนนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญนะทำไมถึงหายไปไหนอย่างนี้ค่ะยกตัวอย่างเช่นเอ่อเส้นทางการเดินรถอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
กล้องวงจรปิดอะไรอย่างงี้เอ่อถ้ามันถ้ากล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ได้เสียอะไรก็จะต้องทำงานตามปกติเราก็อาจจะเห็นว่าเออหลักฐานส่วนนี้กล้องวงจรปิดหายไปไหนเราก็อาจจะสั่งให้
อ่า อ๋อ อ่า
ไปสอบเพิ่มไปหาหลักฐานที่เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดมาเป็นต้นอย่างนั้นค่ะ
อืมอืมอืมครับ มาเราพูดกันถึงในจุดนี้แล้วเนี่ยมี
ค่ะ
ครอบครัวจำนวนมากที่
อืม
มีความทุกข์ทุกข์ใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลูกหลานนั้นเนี่ย จะ
อืม
ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือจะถูกกลั่นแกล้งหรือจะถูกยัดเยียดก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
อยากจะให้อะไรเป็นความรู้เป็นภูมิคุ้มกันแก่บรรดาผู้ปกครองหรือญาติพี่น้อง ของบุคคลที่ลูกเนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี้บ้าง
ค่ะ อ่าจริงๆนะคะอันนี้ฟ้าก็มีโอกาสได้ทำงานที่สำนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับ
ได้มีโอกาสไปจัดรายการกฎหมายใกล้ตัวให้ความรู้ทางกฎหมายเนี่ยแก่ประชาชนพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาทางเกี่ยวเกี่ยวกับเศรษฐกิจในยุคโควิดนะคะหรือว่าจัดรายการโทรทัศน์เป็นต้นนะคะซึ่ง
ครับ
รายการเหล่านี้ค่ะก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสอบถาม กฎหมายปัญหากฎหมายต่างๆนะคะที่พบเจอหรือว่าไปเป็นวิทยากรบรรยายตามสถานที่ต่างๆร่วมกับ
อืม อืม
สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนนะคะอันนี้ก็จะได้รับฟังปัญหาจากชาวบ้านมาเยอะนะคะอันพี่น้องประชาชนหลายๆคนเนี่ยค่ะก็จะติดขัดปัญหาเรื่องการทำสัญญา
อืม อืม
เป็นต้นนะคะอย่างเช่นโดนหลอกลวงให้ไปค้ำประกัน
อืม
อันนี้นะคะอันนี้เราก็อยากจะฝากข้อคิดไปนิดนึงว่าก่อนที่ตัดสินใจที่จะเข้าทำสัญญาหรือว่าทำทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
หนึ่งเราควรจะตรวจสอบก่อนว่าเนื้อหาในสัญญานั้นตรงตามเจตนารมณ์
อืม อืม
ที่เราตกตัดสินใจจะทำหรือเปล่าอันที่สองเราต้องตรวจสอบตัวเองว่าพร้อมที่จะรับภาระที่จะเกิดขึ้นตามมาจากสัญญาที่เราทำไหมและอันสุดท้ายนะคะเราที่จะเราควรจะต้องตรวจสอบคู่สัญญาก่อนว่าบุคคลนี้มีความเราสามารถไว้วางใจเขาได้หรือไม่หรือว่ามีหลักทรัพย์เพียงพอที่จะชำระหนี้กรณีอย่างเช่นสัญญาค้ำประกันเขามีหลักทรัพย์เพียงพอไหมที่จะชำระหนี้ตามที่ในสัญญานั้นได้ระบุไว้นะคะอันนี้ก็อยากฝากข้อคิดแก่ประชาชนส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะส่วน
อืม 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 อืม
ปัญหาเกี่ยวกับลูกหลานหรือประชาลูกหลานของของท่านนะคะสมมติว่าจะไปสร้างคดีหรืออะไรอะค่ะอันนี้อยากให้ท่านเนี่ยเอ่อ
อืม อืม
เราควรจะเริ่มตามความคิดฟ้านะคะเราควรจะเริ่มสอนลูกหลานของเราตั้งแต่เขายังเป็นเด็กนะคะปลูกฝังให้เขามีความรับผิดชอบและก็มีวินัยไม่ว่าต่อตนเองต่อสังคมหรือว่าต่อครอบครัวนะคะ
อ่า อืม อืม อืม
ค่ะอันนี้ก็หากมีคดีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือจากสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะคะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นองค์กรหลักและเป็นแนวหน้าของสำนักงานอัยการสูงสุดได้ค่ะ
สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์
ค่ะ
ก็แสดงว่าบางทีชาวบ้านเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้งจากเจ้าพนักงานถูกไหมครับแล้วในระหว่างที่บางทีลูกถูกจับอยู่เงินก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วรู้สึกว่าถูกแกล้งจริงๆไม่ได้รับความยุติธรรมอันนี้เขาก็สามารถมาขอความช่วยเหลือจากอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะเบื้องต้นนะคะก็สามารถที่จะเอ่อเข้าไปติดต่อตามสำนักงานอัยการต่างๆนะคะปรึกษากฎหมายเบื้องต้นได้ในทุกๆคดีค่ะอาจจะเป็นความรุนแรงในครอบครัวหรือปัญหาไม่ใช่เพียงแต่ปัญหาอาญานะคะปัญหาทางแพ่งด้วยก็สามารถจะปรึกษาได้ค่ะ
อ่า เปิดให้บริการ อ่า อ่าถือว่าเป็นพร้อมที่จะให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชน
ใช่ค่ะ
เดินทางมาจนถึงเวลานี้นะครับชีวิตกำลังเริ่มต้นสวยงาม
อืมค่ะ
นะครับก็แน่นอนว่า เอ่อเราจะต้องมี บุคคลที่มีพระคุณ
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็น ระดับ เรียนการเรียนที่ไหนก็แล้วแต่หรือครอบครัวนะครับหรือที่ทำงานก็ตามอยากจะขอบคุณอะไรใครเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และก็ครอบครัวนะคะน้องสาวนะคะที่เอ่อที่ให้ความช่วยเหลือและคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอบรมเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะคะอย่างดีแล้วก็สั่งสอนให้เป็นบุคลากรที่คิดว่ามีความรับผิดชอบและก็ มีใจรักในการช่วยเหลือประชาชนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะที่อบรมสั่งสอนให้วิชาความรู้ และสั่งสอนให้เราเป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและต่อตนเอง ต่อมานะคะก็ขอขอบคุณ ผู้ผู้มีอุปการะคุณต่างๆนะคะ อาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาและก็เจ้านาย ที่ให้โอกาสเราได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมนะคะ ไม่ว่าจะจัดรายการวิทยุรายการโทรทัศน์หรือให้ไปเป็นวิทยากรตามสถานที่ต่างๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ ที่ให้โอกาสเราได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อ คืนสิ่งดีๆกลับสู่สังคมค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ราบรื่นเรียบร้อยน่าสนใจน่าฟังมีประโยชน์นะครับประชาชนอุ่นใจ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านอัยการแล้วก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนรับใช้ประเทศชาติด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามอุดมการณ์ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ก็ขอบคุณท่านอัยการฟ้า นะครับมากๆมีโอกาสคงจะได้มีโอกาสคุยกันอีกนะครับขอบคุณครับลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณรอนขอบคุณค่ะ
มันทับทุกค่ำคืนให้ล่อง
นัดพบคนดีที่นี่ททบห้าทุกคืนวันพุธเวลา
พบชาติ
ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
ที่ฉัน
ยี่สิบสี่นาฬิกา
เฝ้าคอยมีคนเป็นร้อยแต่เราก็ยังพบกัน จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน ความรักก็โบยบินนำพาจากถิ่นแดนไกล อุปสรรค ก็ไม่อาจขวางทางหัวใจ